เขาป่วยขนาดว่าเขาต้องนอนเตียงเหล็กแล้วต้องเอาไฟนี่มาสุมข้างล่าง
ค่ะ ค่ะพ่อร้อนไหมไม่ร้อน
ไฟก็ต้องสุมตลอดเวลา
สุมตลอด
กลางวันสุมไหม
สุม
กลางคืน
กลางคืนก็สุมหมอ
ยาแก้ปวดผมกินเลยพาราเป็นกำยังไม่มีเลย
พาราเนี่ยต้องซื้อเป็นกระปุกมากองไว้เลยหมอวันหนึ่งนะต้องใช้ยาหม่องพาราสเปรย์น้ำมันเขียวเนี่ยต้องซื้อมาไว้ทุกคืนหมดวันทุกคืน
ไม่ขอโทษและจังหวะที่เขาเปิดโลงวันแรกอ่ะเราไม่มีกลิ่นมาประทัดจมูกแบบเฮ้ย
มี
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้ลูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่าเคสนี้ที่เราอยากจะให้เขาพูดเป็นวิทยาทานมันก็คืออีกเรื่องราวหนึ่งและอีกเคสหนึ่งซึ่งวิทยาศาสตร์เนี่ยก็หาคำตอบให้ไม่ได้ไอคนที่เชื่อก็คือเชื่อไอคนที่ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่อธิบายก่อนว่าเคสที่ผมจะสัมภาษณ์คุยกับเขาเนี่ยเขาไปหาหมอวิทยาศาสตร์หมดแล้วไปมาหลายโรงพยาบาลแล้วทั้งรัฐบาลทั้งเอกชนซึ่งรวมระยะเวลาในการที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับร่างกายเนี่ยหกเจ็ดเดือนแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้นะคือต้องอุ้มมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหน้าตาเนี่ยแบบไม่เกรียมเลย
ยกลองยกนะ พอขึ้นได้
ค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรกับสามีเรา
ก็เขาแบบไงแบบญาติเขาเสียเขาโทรมาเขาก็เป็นคนปกติทำสวนทำอะไรไม่มีอาการอะไรเลย
เหมือนคนอ่อนกำลังเลยวะเฮีย คือญาติเสีย
ค่ะ
ญาติที่ไหน
ญาติที่สุพรรณ
สุพรรณไปอะไรตายอ่ะ
โดนฆ่าตาย
อ๋อโดนฆาตกรรมแล้วฝั่งสามีเราก็คือเป็นญาติกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเป็นเขาเป็นนี่เขาเป็นน้องเมียคนตาย
อ๋อก็คือไปฟังภาพสดศพธรรมดา
ค่ะไปจนเผาจนอะไรเสร็จ
ได้ได้ได้เห็นศพไหม
ได้เห็นครับ
เห็นศพด้วยอืดอืดไหม
เห็นครับ อืด
จนเปื่อยก็มีเขาบอก
มี มีกลิ่นไหม
เปียกมีแล้วกลิ่นมีแล้วเขายกยกขึ้นเมนแล้วก็เขาเปิดให้ดู
อ๋อตาก็ยกขึ้นเมน
ครับ
ก็รวมแล้วรวมที่ตัวตาต้องไปอยู่คู่กับในงาน
ใช่
เนี่ยประมาณกี่วันนะ
วันสองวันกับคืนหนึ่ง
สองวันก็คือหนึ่ง
ครับ
คุณลองเข้าไปดูในคลิปวันแรกที่เขามาหาผมเนี่ย เขาทรมานมาก
บอกไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นไรปกติเนี่ยหมอ
โอ้ยกลางคืนนี่ ดิ้นพุ่นพล่านเลยดิ
ใช่
คือแบบเนี้ยถ้าให้ช่วยช่วยได้นะแต่ต้องอยู่นี่นะ ต้องอยู่แล้วต้องมีคนเฝ้านะคือวันนี้คือวันที่ประมาณวันวันวันที่สิบแต่ถามว่าเขาดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะแต่ยังไม่หายขาด
เพราะว่ามันไม่ไม่ปวดไม่อะไรแล้ว
นะ คือตาไอ้ช่วงที่อยู่ในงานศพมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับไปถึงบ้านทั้งมี
เป็นยังไงภรรยาลองเล่าพอสมมติ
กลับมาถึงบ้านตื่นเช้ามาเขาก็จะลากสายไปฉีดยาฝรั่ง
อ่า
แล้วเขาก็ลื่นกระตุดกระแทกลงหน่อยเดียวเองไม่ได้ถึงกับหนัก
อ๋อลื่นล้ม
ถ้าลื่นล้ม
แล้วลื่นล้มก็เดินได้ไหม
เดินก็เดินออกมาธรรมดาปกติ
ได้
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วผ่านมากี่วันถึงเริ่มแย่
ผ่านมาสักประมาณสิบกว่าวันเขาปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังก็พาคนก็บอกว่าไปหาหมอเคาะก็ไปเคาะ
อืมอืม
เขามาที่แรกดีแต่อยู่มาพอออกจากเขามาเป็นอีก
อ่า แล้วเราได้พาไปโรงพยาบาลไหม
แล้วก็พาทีหลังมาพาไปโรงพยาบาล
บอกก่อนคือก่อนที่จะมาหาผมเนี่ยเราไปไปกี่โรงพยาบาลนะ
โรงพยาบาลหลวงโรงพยาบาลเอกชน
หมดค่ารักษาไปเยอะไหม
เยอะมาก
เป็นแสน
เป็นแสน
ก็ไปไม่ใช่ที่ว่าหมดเป็นแสนนี่ไปตรงไหนเขาว่าดีพอหนูไปโรงพยาบาลเนี่ยไปทุกวันเขาให้ไปกายภาพบำบัดก็ไปแต่ลงไปโรงพยาบาลหลวงเขาไปเอ็กซเรย์ไม่มีอะไรเขาบอกว่า
แต่ที่มันแปลกอะที่เล่าให้ผมฟังคือช่วงที่เพื่อนมาเยี่ยมเขา
ค่ะ
นั่นคือช่วงที่ที่ที่เขาเริ่มป่วยแล้ว
เริ่มป่วย
เริ่มป่วย
ย่างไฟแล้วค่ะ
อย่างไป
เอาค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเราอธิบายก่อนว่า เขาป่วยขนาดว่าเขาต้องนอนเตียงเหล็กแล้วต้องเอาไฟนี่มาสุมข้างล่างเพื่อให้เกิดความร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะถึงจะอยู่ได้
ถึงจะทำให้อาการปวดนั้นทุเลาเบาบางแต่ก็ยังปวดและก็นอนไม่ได้
ค่ะ ก็ยัง
ไป
นี่นะฮะนี่คือร่องรอยครับของ
ลวดเหล็กเนี่ยค่ะ
ลวดเหล็กก็คือนอนกับ
กับเตียงเหล็ก
เตียงเหล็กเนี่ยจะเป็นร่องรอยเลย
ตอนมานี่ไม่มี
ตอนตอนมาไม่มีนะที่ยังไม่ไม่มีนะ
เพราะตอนนั้นมันบวมด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เลยไม่เห็นเนื้อไหม้
ค่ะ
นี่คือเขายอมขนาดว่าเนื้อเขาไหม้ครับเพราะเขาต้องใช้เตาอังโล่ใช่ไหม
ค่ะเตาอังโล่สองลูกก่อไฟ
สองลูกด้วย
สองลูก
สองลูกเอาสองเตียงตั้ง
เอาไว้วางไว้ข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างวางไว้ข้างล่าง
แล้วคนนอนข้างบน
นอนบน
ค่ะ
เหมือนการอยู่ไฟเลย
ค่ะเหมือนกันอยู่ไฟแล้วเหงื่อก็ไหลปักๆก็ลูกก็ถามว่าพ่อร้อนไหมไม่ร้อนไม่มี
ใช่
ไม่รู้สึกเลย
ไม่มีความรู้สึกเลย
ไม่รู้สึกเลย
และที่สำคัญหนักกว่านั้นวันที่มาหาผมเนี่ยต้มน้ำเดือดๆ
ต้มน้ำเดือดทุบร้อนๆแล้วโป๊ะเลยแล้วเขายังบอกไม่ต้องไปเอาน้ำเย็นใส่ให้กาน้ำมาเทราดเลย
น้ำเดือด
แต่ขอขอโทษนะแต่เขาต้องเอาผ้าผ้าขนหนูรองก่อน
ค่ะผ้าขนหนูไม่
มาลองล่างก่อน
ไม่ต้องลองคือเอาไปจุ่มน้ำร้อน
ไม่เอาไปจุ่มน้ำ
อ๋อเอาผ้าขนหนูไปจุ่มน้ำร้อน
เอามาโป๊ะเลย
แล้วก็โป๊ะเลย
แล้วถ้าไม่โป๊กคือเราอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
มันทรมานขนาดนั้นเลย
ทรมานขนาดนั้นเลยคือ
ปวด
มันปวดลงมายายความปวดมันเป็นไง
หมอ
โอ้โหบอกไม่ถูกเลย
ถ้าฆ่าตัวตายได้ฆ่าไหม
คิดเขาคิดหลายครั้งหมอจนหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
คิดแล้ว คิดแล้วตรงนั้น
เขาบอกจะอยู่ไปทำอะไรเขาบอกอะไรก็เป็นอะไรเขาก็ไม่รู้เอาไปโรงพยาบาลหนูไปเอ็กซเรย์โรงพยาบาลหลวงเขาก็บอกเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยเอ็กซเรย์มา
ไป ตรงไหนตรงไหนก็หมดหมดไม่มีอะไร
แต่เหตุการณ์สำคัญมันเป็นแบบนี้ครับทุกคนคือช่วงที่เพื่อนเขามาเยี่ยมเนี่ยเพื่อนเข้าใกล้เขาไม่ได้เลย
เขาเข้าไม่ได้
ไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
มันเหม็นเขาออกไปเขาบอกไปเหม็นมันเหม็น
เหม็น เหม็น
มันมีกลิ่น
ค่ะ
มีกลิ่น
กลิ่นศพเหรอ
ค่ะเขาบอกเหม็นเน่า
กลิ่นเน่า เน่าเลย
แต่เราได้กลิ่นไหมเราไม่ได้
ไม่ได้
เขาไม่ได้
ไม่ได้
แต่เวลาวันนั้นที่เอาพระนครปฐมไปทำ
อืม
พอออกจากร่างเขาเขาเชิญออกแล้วไม่เป็นไรเลยนะหมอ
อ๋อเคยเอาพระมาทำพิธีเชิญวิญญาณผีตายโหง
ค่ะออก
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นพี่เขยมาแฝง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคนตาย
ค่ะคนตายบอก
แล้วเราได้ไปโทรถามถามญาติไหมคนตาย
โทรมาให้เขาวิดีโอคุยกับพ่อเขาเลย
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่าพ่อไปแต่งล้างหน้าเขาทำไมเขาบอกไม่รู้เขาพูดภาษาสุพรรณนะ ทั้งที่เขาเป็นคนอีสานเนี่ยเขาพูดภาษาสุพรรณไม่เป็นหรอกเขาก็พูดลูกเขาก็เกียร์เกียร์พ่อถอยออกจากร่างนะเขาก่อนเขาจะได้ทำมาหากินเดี๋ยวเขาเขาจะไปรับทำไมไม่กลับกลับไม่ทุกเขาก็พูดภาษาสุพรรณเขาบอกกลับไม่ทุกเขาก็ถามว่ามาได้ไงเขาก็บอกไม่รู้เขาก็พูดกับลูกเขาเขาก็เรียกชื่อลูกเขาถูกหมดเลยแล้วหนูก็ดันบอกว่าเงี้ยเขามีลูกสองคนไม่ใช่มีสามคนคนหนึ่งตายไปแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยหนูไม่รู้หรอกว่าเขามีลูกสามคน
นั่นคือวันที่ว่าวิญญาณ
ค่ะวิญญาณ
ที่โดนฆาตกรรมอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราไม่ถามว่าใครฆ่าเขาวะเราลืมถามเหรอ
ไม่บอก
ถามไม่บอกถามยังไงก็ไม่บอกแต่ลูกเขาบอกว่า
เขาโดนทำยังไงตายอะครับ
หนูก็ไม่รู้ว่าทำแบบไหนเขาโยนลงทั้งโมไซค์เลย
ตอน ทั้งเอามอเตอร์ไซค์ทับไว้
ทับไว้
แล้วทุกวันนี้จับฆาตกรได้ไหม
จับไม่ได้เลย
ไม่ได้ แต่ลูกแต่ลูกเขารู้ว่าคงเป็นใกล้ตัวเขาไปเอาเมียเขา
ก็คดีก็เงียบไป แล้วพอเราก็ไม่รู้จะช่วยสามียังไง
ช่วยไม่รู้จะช่วยยังไง
ก็ปล่อยแล้วแต่เวรกรรม
ค่ะเวลาเขานอนหลับปุ๊บพลิกตัวปุ๊บเขาจะร้องหาไฟทันทีต้องไปรีบลากลงจากบ้านไปก่อไฟข้างล่าง
ไฟก็ต้องสุมตลอดเวลา
สุมตลอด
กลางวันสุมไหม
สุม
กลางคืน
กลางคืนก็สุม
แล้วไม่ร้อนตายเหรอ
คุณหมอว่าร้อนตายก็อย่างเนี้ย
ตาไม่รู้สึกร้อนเลยเหรอ
ไม่รู้เลย
มันปวดแบบ
ปวดข้อกระดูกปวดที่ว่าหาที่ ตีไม่มีเลย
แล้วเราเคยเอาน้ำแข็งประคบไหม
เคยน้ำแข็งก็
น้ำน้ำแข็งก็เคยประคบ
สเปรย์นี่หมดไม่รู้กี่กระป๋อง
เอาสเปรย์แก้ปวดนะที่นักฟุตบอลใช้นะแล้วรู้สึกไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้สึกเลย
น้ำแข็งกับไฟนี่ไฟดีกว่าเหรอ
ไฟดีกว่าว่าไฟพอพอโดนความร้อนมันจะความปวดมันจะหายไปเลย
แต่ไม่กลัวว่ามันว่ามันจะสุกหรือเนื้อเราจะสุกเหรอ
อันนี้มันไม่ได้คิดเลยคิดแต่ว่าให้ความปวดหายไป
ขนาดนั้นเลย
ครับ
คือเห็นสภาพวันนั้นก็คือเชื่อนะว่ามันปวดมาก
ครับบอก
ความจริงเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับกับคนตายเลยใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ไปทำอะไร
เราโกรธแค้นอะไรเขาไหม
ไม่มีเลย
ไม่เคย
ก็คุยกันดี
คุยกันดีแต่ก็ไม่คุยไม่ได้หนีกันหรอกบางคนไม่เคยหนีกันเลยไม่เคยอยู่คนนั้น
มัน มัน อยู่ก็
ถ้าเขาไม่เก็บไม่ป่วยเขาก็ไม่โทรมาบอก
อ๋อ
ทางนี้ หมอกระทั่งไปเอาซิงแสล้างป่าช้ามาทำเลยนะ
ทำอะไรอ่ะ
มาหาคิดว่ามัน
มันมันคิด
มาทำพิธีให้เขานะ
มัน
ครับ
ให้คิดว่าให้เขาเอาออก
ไอ้พวกชินแส
ครับ
พวกล้างป่าช้านี่
ก็ไม่หาย
ไม่หาย
ก็ไม่หาย
เนี่ยสุดท้ายเอาซิงแสมาทำเขาก็ว่าออกแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาบอกหายแล้ววันนั้นหนูรู้
อ๋อ
พอพอถึงมันโกนมันโกนมันพระคุมสติไปอยู่
เลย
คุมไม่ได้แล้วมันปวด
คุมไม่ได้แล้วมันปวด
คือเราบอกก่อนว่า แกปวดจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์ก็คือไปมาหมด
ไปมาหมดเลย
ไปหมดแล้ว
ทั้งๆที่ก่อนนั้นเนี้ยเราก็ไม่ไม่ใช่ว่าเราไปมีปัญหากับคนตายก็ไม่ใช่
นะคะเขาคนคนเหล้าก็ไม่กิน
ไม่ใช่
ไม่ขอโทษและจังหวะที่เขาเปิดโลงวันแรกอ่ะเราไม่มีกลิ่นมาประทัดจมูกแบบเฮ้ย
มี
อ๋อมีด้วย
มีด้วย
แล้วเรารู้สึกไงไหมวันนั้นอ่ะ
มันก็หันหันหันหนี
หันหนีแต่เราไม่คิดว่าไอ้วิญญาณผีที่ตายโหงนะเขาจะมาทักเราเราไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้คิด
ครับ ไม่ได้คิดเลย
คิดว่าแค่กลิ่นธรรมดา
แค่กินธรรมดา
ขนไม่ลุก
ไม่ลุกไม่มีไม่มีอะไรเลย
เพียงแค่เปิดปั๊บมันมาปะทะเราเลย
ใช่ใช่พอเปิดแล้วทีนี้เขาก็ให้ให้ให้ลูกให้ญาติเขาไปดูก่อนไหมผมก็ไปดูเขา
เขาไม่ได้เอาถุงซีลเหรอ
ใส่
เขาก็ซีนหมดเลย
แล้วเนี่ยไม่เขาเขาลูดออกให้สับเปลือเขาลูดซิปออกให้ดู ดูหน้า
หน้าจำหน้าเขาได้ไหม
ไม่ได้เลย
คือบวม
บวมเขียวไปหมดแล้ว เปื่อยไปหมดแล้ว
นะเรื่องนี้นะฮะถ้าใครไม่เจอกับตัวเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับแค่เรื่องราวมันแค่ว่าไปงานศพคนตายโหงแล้วก็ไปดูศพ พอกลับมาเชื่อไหมเราเหมือนเป็นศพเลยเพราะต้องนอนอยู่บนเตียงเอาไฟเผาข้างล่างมันเหมือนเราโดนเผาทั้งเป็นเลยนะ
บน
ใช่เผาทั้งเป็นเลยตรงนั้น
วันไหนไม่มีถ่านนะหมอลูกชายก็รีบไปหาไฟก่อก่อก็ตักถ่านมาใส่ตักถ่านมาใส่
ทานทานวันหนึ่งก็สิบกว่าถุง
พอไอ้ถุงหิ้วนะ
ค่ะถุงหิ้ว
ก็เท่ากับวันหนึ่งเป็นเป็นเป็นถุงปุ๋ยนะเราต้องซื้อถ่านไว้สุมตลอดเลย
ค่ะ อย่างนั้นตลอดเลย
ตลอดเลย
ระยะเวลากี่เดือนที่สุมถ่านเนี่ย
ตั้งแต่ตอนธันวายังไม่ได้สุมเพราะตอนทัน
มกรา
ตอนธันวานั้นยังหาเข้าโรงพยาบาลตามโรงพยาบาลเพราะหมอนะ
อ๋อก็คือประมาณมกรากุมภามีนา
ค่ะค่ะ
แล้วก็
นั่นแหละเริ่มเริ่ม
เมษาสี่เดือนครับในการต้องใช้ถ่านสุม
เริ่มเลย ค่ะเพราะช่วงธันวานั้นเอาเข้าโรงพยาบาลอยู่หมอก็ให้ไปกายภาพบำบัดเอกชนนะนะทุกวันทุก
ครับ
คือง่ายๆคือยาแก้ปวดไม่ใช่ไม่ต้องใช้ใช้ถ่านรักษา
วัน หมอ
ยาแก้ปวดผมกินเลยพาราเป็นกำเลยไม่มีเลย
พาราเนี่ยต้องซื้อเป็นกระปุกมากองไว้เลยหมอวันหนึ่งนะต้องใช้ยาหม่องพาราสเปรย์น้ำมันเขียวเนี่ยต้องซื้อมาไว้ทุกคืนหมดวันทุกคืน
แล้วก็ถ่าน
หมด ทาจนจนว่าถ้าเป็น
แต่ขาดไม่ได้คือถ่านเนี่ยนะ
ค่ะ
ทานทานนี่ขาดไม่ได้เลย
ทานขาดไม่ได้
ถ่านที่พยาแก้ปวดอีก
ครับพอโดนความร้อนไปมันก็ความปวดมันหายไปเลยนะ
ค่ะ
ใครที่ได้ฟังเรื่องนี้โคตรแปลกนะคือไปเผาศพเขากลับมาสุดท้ายตัวเองต้องนอนบนเตียงและเอาเตาย่างเอาเตาอะสุมเราเหมือนเผาเราเลย
ครับ
อะไรข้างล่างขอโทษเราเอาตั้งล่างแล้วแล้วเราเรามีฟูกไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
นอนยังไงอะ
เสื้อปูผืนเดียว
แล้วเสื่อมันไม่หดเหรอ
ใหม่เสื้อใหม่เลยทั้งไหมทั้งหด
ไหม้หมดเลยเนี่ย
ไม่เลย
ค่าเสื้อใหม่เลย
ไหม้ ไม้
ตะแกรงตะแกรงยังผุ
ไอ้ไม้ไอ้ไม้อัดไม้อัดก็ยังไหม้เลย
ตะแกรงเหล็กยังผุ
อ๋อมันไม่มีมาไอ้ไม้อาจลองทีหนึ่ง
ไม้อัดจะลองจะลองตรงที่หน้าใช่ไหม
อ่า
ลองตรงระหว่างช่วงหัว
นอกนอกนอกนั้นไม่
ถ้างั้นเอาแค่เตียง
เสื่อใหม่ๆเนี่ยหรือว่าศาสตร์เนี่ยไม่เลย
เอาแค่เสือ ครับไหม้เลย
ไม่เลยหมอขนาดเหล็กซีกเหล็กตะข่ายนั้นยังผุผุผุลงไปเรื่อยๆ
เหล็กตะแกรงเนี่ยมันเวลามันร้อนร้อนจะจัดนะมันจะนิ่มลงนิ่มเป็นแอ่งเลยอ่ะ
งอ
เป็นแอ่งที่ผมนอน
ตอนนี้เหมือนตายทั้งเป็น
ตายทั้งเป็น
แต่วันนี้เหมือนสุมไฟออกจากจากอกเราแล้ว
ครับ
หมอทุกวันนี้อายพูดพูดออกนะเนี่ยอายความร้อนออก
ไม่ที่ไอฟาร์มร้อนออกเนื่องจากว่าเราไปนอนให้ไฟมันเข้าอ่ะเข้าใจไหมตอนนี้ขอโทษนะครับในตัวเขาเนี่ยมันยังร้อนเพราะกลิ่นฟาร์มร้อนที่ว่าเขาสะสมไว้ตอนที่เขานอนเอาไฟสุมอ่ะ
ค่ะ
มันเกิดมันเกิดจากตรงนั้นด้วย
ค่ะ
ที่ไอมันออกมาแบบเนี้ยแต่วันนี้คือเหมือนปลดทุกข์แล้ว
มัน ค่ะ
ตอนนี้ก็คือนอนได้ปกติ
นอนได้ปกติ
ไม่ปวด
ไม่ปวดไม่อะไรตอนเนี้ย
เหลือแค่เอวนิดเดียว
ค่ะเหลือแต่เอวตรงขาลงมาขาแค่นั้น
คือเข้ามาหาผมนี่นะครับสภาพคือเดินไม่ได้นะฮะคือขามันอ่อนไปแล้ว
ค่ะ
ขามันเหมือนคนไม่มีกำลังที่ขา
ไม่มีกำลังเลย
แต่วันนี้คือเขาอยู่ได้เกือบปกติคำว่าเกือบปกติแล้วเรื่องนี้ ไม่รู้จะสอนอะไรนะฮะแต่ก็อยากจะฝากว่าถ้าใครเจอเรื่องราวแบบนี้ วิทยาศาสตร์ช่วยเหลือไม่ได้หาคำตอบให้ไม่ได้อย่าไปเชื่อไสยศาสตร์นะ เราเชื่อเราเถอะเราช่วยคุณได้โดยที่อย่าไปหลงเชื่อไสยศาสตร์เด็ดขาดเพราะจะทำให้เราหมดเงินหมดทองนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องหมอปลาด้วยนะครับ